โอเค เข้ากวางตุ้งว่ะ เข้าคิวเฮ้ยวายมาอย่างงี้ขอตัวใจเยอะหน่อยโอ้โห 2,400 เออ2 2 2 2 29,000เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะผมหรือว่าเกมตลาดนะครับ นะวันนี้เรามาทุนที่50นะครับผม แต่ดูตารางการจ่ายกันนิดนึง ปลาหมึกจ่ายเยอะสุดตามด้วยม่วงชมพู่ดอกไม้และก็กวางตุ้งและมะนาวนะครับผมตามนี้เลย สัญลักษณ์วายเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นกรอบเงินกรอบทองแล้วก็เป็นวายแล้วผม scatter 4ตัวมีซื้อ feature ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมถ้า feature ไม่เข้าเดี๋ยวเราซื้อแน่นอน นะครับผมเริ่มไปก่อนเลย bet 10 บาท เริ่ม bet ที่10เริ่ม bet ที่10แล้ว10มาออกอีกโอ้โหแล้ววายเข้าด้วย แล้วดอกไม้ออกอุ้ยเต็มกราฟโอ้โห วายมาอีกโอ้โห เอาจัดเอาจัด โอ้อยากได้ปลาหมึกมาแถวเนี้ย ไม่งั้นรู้เรื่องบอกเลย ไม่งั้นรู้เรื่อง ไปต่อดีครับ เออ ชมพู่มา สวยงาม สวยงาม เออเอาดีบึ้มบ้ามซอมเบ้กันไป บึ้มบ้ามซอมเบ้กันไป เออ สวยงามโอ้โหมันไหลไหลจัดโอ้โหแล้ววายเข้าแล้วปลาหมึกจ่ายเยอะโอ้โห 3,000โอ้โห ทำเป็นเล่นไปนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะเอ๊ะ bet 40นะ bet 40นะ bet 40นะเนี่ย bet 40นะเนี่ย หมูมะนาวออกปะออกไม่ออกอ่ะ มะนาวมาหน่อยสวยงามโอ้โห10,000โอ้โห เออเอาหน่อยดิ มาหน่อย 11,000ว่ะทุกคน ขยับต่อเลยอย่างนั้นนะ โอเค เข้ากวางตุ้งว่ะ เข้าคิวเฮ้ยวายมาอย่างงี้ขอตัวใจเยอะหน่อยโอ้โห 2,400 เออ2 2 2 2 29,000 29,000 29,000เลยนะเมื่อกี้ น่าจะเต็มกราฟน่าดูเมื่อกี้ ไปครับผม เดี๋ยวเราซื้อฟีเจอร์สักทีหนึ่งนะ480มะม่วงมาไม่มาวะมะม่วงมา มะม่วงโอ้โหมะม่วงไม่มา มะม่วงไม่มามะนาวมาก็ได้วะ350 1,200ตัวใจเยอะแล้วนะ ไม่ออก scatter เกือบเข้าไปครับ เออ เออ โอ้โห ไปต่อดีครับ โอ้โห โอ้โห ไหลให้สุด ไหลให้สุด อย่าหยุด ผมขออีกที่ท้ายเลยมา10,000โอ้โห ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม